หางไม่ได้จับหางไว้
แรงเหรอ สูงอ่ะ แล้วน้ำมันมาได้ไง
ไปไปได้ไม่ปล่อยนะ
มันขึ้นเลยมันขึ้นมาจากท่อ
อ๋อ
ไม่จะไปปล่อยไหนอ่ะ
มับมันตะลิงเข้า มับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่เข้า
เดิน
โน่นลิ้นทับลิ้นมันน่ะ
มัดไว้
มันก็กลัวเหมือนกันนะเว้ย
อ่า
แล้วพันเลยพันรอบหนึ่งรอบหนึ่งเลย พันไปอีก
ระวังนะระวังนะ
มันอ้าไม่ออกแล้ว จับเลยจับจับไปเลย หน้าอยู่หน้าได้อย่างเนี้ย
ไปลงของ
จับไปนั่นให้จับ ตอบไปเลย
แม่
เล็บมันคมนะ
มันไม่กัด
ต้องระวัง
กัดกูเอาตายเลยนะ
จะปล่อยมึงน้ำก่อนไปก่อน
เฮ้ยอย่าเล็บมาโดนกู
พี่ระวังเล็บมัน
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยหางนะ
ปล่อยยังไม่ปล่อย
หางตีนะบอกให้
วัดวับเข้าไปนี่สะดุ้งเลยนะ
ตีหมาร้องเลยอ่ะ
เอาหางใส่ไปเลยค่อยๆม้วนใส่ไป
มันหางลูกมันหาง